สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูสิมะเขือเทศน้ำ ออกดอกแล้วอะแล้วยังอยู่ในถุงดำอยู่เลยนะ เพื่อนเห็นไหมที่ <laughs> มันอยู่เนี่ย มันอยู่ในกระถางรวมกันก็จริงนะ มันอยู่ในกระถางรวมกันก็จริงนะ แต่มันยังอยู่ในถุงดำอยู่เลยค่ะ พูดปนหัวเราะตัวเองนี่แหละ เหตุผลเพราะว่าจะเอาไว้ปลูกเองอะแล้วมันยังไม่มีเวลา เพื่อนคิดดูสิ มันออกดอกในกระถางอย่างเงี้ย <laughs> ใครเอาไปลุ้นดีไหม ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันในนี้เลย แล้วก็เดี๋ยว เอาไงดี เอาดินมากลบลงไปในนี้เลยแล้วกันเนาะ ง่ายดี โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวน้ำพามาดูตัวนี้ ไม่ต่างกันเลยค่ะ ออกดอกแล้วในกระถางเลย เอ้ย ไม่ใช่ ออกดอกแล้วในถุงเลยค่ะ ติดฝักแล้วด้วยนะ เนี่ยอยู่ในถุงดำแบบเนี้ย ดูนะ เนี่ยติดฝักแล้ว เมื่อวานวันก่อนผสมไปนะคะ ตัวนี้เก็บไว้ทำพันธุ์นะ วันนี้ก็ออกดอกอีกแล้ว อันนี้เป็นสีเขียวนะ ทำพันธุ์ต่อได้ สีแดง ไม่ต่างกันเลยค่ะ ติดฝักแล้วเพราะว่าเอาดอกเขาอะผสมกันนะคะ ตัวเนี้ยคือน้ำจะผสมข้ามสีนะ แล้วก็เลยความรู้สึกว่า มันดูซิว่ามันจะพอลูกชุดต่อไปเนี่ย มันจะเป็นสีอะไรให้นะคะ เพราะว่ามันผสมเกสรข้ามกันอยู่นะ ระหว่างเขียวกับแดงนะคะ เนี่ยเวลาผสมเกสรน่ะ มันจะง่ายมากเลยนะ น้ำก็จะแค่เด็ดกลีบนี้นะคะ เด็ดกลีบเนี้ย เพราะว่าเกสรน่ะ วันนี้ยังไม่มีผึ้งมาผสมให้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะไอ้เจ้านี่ก็จะเป็นเกสรของเจ้าสีเขียว วันนี้ยังไม่มีผึ้งมาผสมให้ มันก็เลยดูง่าย เช้าด้วยแหละ ตอนนี้เพิ่ง8โมงเช้า แต่ที่จริงผึ้งมันมีนะคะ แต่ว่ายังเข้าไม่ถึงที่สวนเนาะ ดอกมาเต็มอีกแล้ว ผสมง่ายสุดเลยคือ เนี่ยค่ะ แค่นี้ติดแล้ว แล้วก็เนี่ยแค่เนี้ย ผสมข้ามกันไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยง่ายมากเลย เอาเจ้านี่ผสมกับเจ้านี่ แล้วก็เจ้านี่ไปจิ้มกับเจ้าตัวนี้ คือเกสรสีแดงกับเกสรสีเขียว แล้วเดี๋ยวตอนที่เราเก็บเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คงใช้เวลาอีกนานหน่อยเนาะ ว่ามันจะออกดอกออกลูกมาให้ดูว่า ทั้งสองสีเนี่ยมันจะเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ในนี้แหละ แล้วเดี๋ยว <laughs> น้ำก็จะเอาดินมาถมมันในนี้เลยเนาะ ให้มันอยู่ด้วยกันไปนะคะ เพราะว่าจะให้ปลูกลงดินน่ะ ตอนนี้บอกเพื่อนๆเลยว่าไม่มีปัญญา เพราะว่างานยุ่งมากนะคะ เยอบีล่าตายไปหลายกระถางนี่เหลืออยู่2กระถางนะ ก็ยังอุตส่าห์ออกดอกให้ชื่นชมนะคะ พริกอะไรก็ยังอยู่เนาะ อันนี้ก็งานก็กำลังเยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆเนาะ ฝักที่ผสมเกสรไว้สีแดงเริ่มสุกแล้วนะคะ แก่แล้วเนาะ เห็นเม็ดข้างในแล้ว เดี๋ยวน้ำจะตัดนะคะ เก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทิ้งไว้สัก2อาทิตย์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเพาะกันนะคะ อาจจะทิ้งไว้ถึงเดือนหนึ่งด้วยซ้ำ เพราะว่าน้ำอยากให้แบบว่าได้พักเมล็ดเนาะ แต่ฝักสีเขียว <laughs> เพื่อนๆดู ฝักสีเขียวยังไม่ไปไหนเลยค่ะนะคะ ยังไม่ไปไหนเลย ไม่อ่อนไม่แก่นะ ดูสิ มันแก่แหละ อุ้ยแต่ว่ามันน่ากินมาก มันยังดูเหมือนว่ามันยังไม่อะไรเดียยังไม่สุกเลยอะต่างกับสีแดงอะที่เขาผสมด้วยกันอะดูสิ ต่างกันลิบลับเลยแล้วสีเขียวนะคะ ดูแตกขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย แตกช่อแตกดอกขึ้นมาอีกแล้วเนาะเราก็เลยความรู้สึกว่าโอเคเลยน่ารักมาก เดี๋ยวน้ำจะเอาสีเขียวนะคะ ปลูกลงกระถางแล้วก็เลี้ยงให้เต็มตรงนี้เลยเนาะแล้วก็เอาไว้กินเนาะเดี๋ยวน้ำขอเวลาในการทำดินหมักดินแล้วก็เพาะกล้าให้ทันกับลูกค้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวสงกรานต์นะคะ สงกรานต์น้ำจะมาเพาะเจ้าตัวเนี้ยเนาะ2อาทิตย์เนาะสงกรานต์น้ำจะมาเพาะเจ้าตัวเนี้ยแล้วก็เรียงตรงนี้ให้เต็มเลยนะคะ เมื่อคืนนะคะนำมาทำอันเนี้ยเอาขี้วัวที่หมักแล้วอะ1กระสอบนะคะ แล้วก็เอามาเทกองออกเนาะปรากฏว่าผ่านมา2อาทิตย์แล้วนะขี้วัวยังร้อนอยู่เลยนะคะ ก็เลยไม่อยากเก็บเข้าไปในกระสอบแล้วก็เอามาเทเลยแล้วก็เทขุยมะพร้าวนะคะ ลงมาครึ่งกระสอบเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะขูดดินรอบๆอ่ะขูดดินที่รอบๆอยู่นู่นนะคะ เอาขึ้นมาถมอีกทีนึงนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมก็จะกลายเป็นว่ามีขี้วัวกระสอบนึงเนาะที่หมักแล้ว แล้วก็มีขุยมะพร้าวครึ่งกระสอบ แล้วก็ดินรอบๆอีกนิดหน่อยนะคะ หรือว่าดินแท้เนาะเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ว่าน้ำเคยตั้งเล้าไก่เนาะแล้วก็ดินน่ะมันถูกคลุมด้วยไอ้นู่นนะคะสแลนดำอะนะเห็นไหมจะมีสแลนดำกองอยู่เนาะแล้วก็ดินข้างนอกอ่ะมันจะเป็นดินที่ว่าเป็นดินเหนียวอ่ะพอเมื่อปีที่แล้วตรงนี้น้ำเอาไอ้ขุยมะพร้าวทั้งหมดมากองทับลงไว้เนาะแล้วก็ฝนตกตลอดนะคะ พอปีเนี้ยดินข้างล่างมันรู้สึกว่ามันจะมีไส้เดือนมา มาอาศัยกินพวกขี้ไก่อะไรพวกนี้นะ มันก็ยังอยู่ใช่ไหม ดินมันก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่มันก็ยังเป็นออกดินเหนียวอยู่เนาะ น้ำก็ขูดๆมานะคะ ได้หน่อยหนึ่งเนาะ ก็มาผสม เดี๋ยวน้ำจะเอาทั้งหมดนี้นะคะ คุยๆให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่า ทำงานตอนกลางวันไม่ไหวหรอกร้อน น้ำก็จะมาทำช่วง4 โมงเย็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะผสมแล้วก็ตักใส่กระถางค่ะ ผสมให้เข้ากันดีไหม ไม่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะผสมเท่าที่ว่าทำได้เนาะ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวอีกหน่อยพอรากผักของเราเนี่ยเขาลงไปถึงเขาก็จะสามารถที่ว่า ใช้งานพวกขี้วัวพวกดินพวกอะไรพวกนี้ต่อได้เองนะคะ คือเรียกว่าไม่พิถีพิถันเลยดีกว่าเนาะ เอาแค่ว่า มีส่วนผสมให้พวกเขาก็พอเนาะ ต้นกระเจี๊ยบสีเขียวกับสีแดงของน้ำนะคะ นี่ก็ เนี่ยแตกกิ่งแล้วเนาะ ทั้งสีแดงสีเขียวนะคะ แล้วก็ออกลูกให้เนาะ แล้วก็นี่นะคะ ฝักที่เขาผสมกันวันก่อนแล้วน้ำก็เก็บได้แล้วเนาะ อันเนี้ยตัวนี้จะเป็นฝักของสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นฝักของสีเขียวนะคะ อันนี้เหมือนจะยังไม่แห้งดีเนาะ แต่ว่าสีแดงอะแห้งก่อนแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยววันเนี้ย ในเมื่อน้ำชอบกินใช่ไหม น้ำก็จะเอาตัวฝักสีแดงตัวนี้นะคะ ลงเพาะก่อนเลยนะ จากดินที่น้ำเตรียมไว้นะคะ ตอนแรกอะว่าจะปลูกผักอื่นเนาะ ไม่ปลูกแล้วล่ะ เดี๋ยวน้ำจะปลูก เจ้ากระเจี๊ยบ ที่น้ำผสมเองตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงเพาะให้ หลายๆกระถางเลยเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีไว้เก็บกินทุกวันนะคะ ซึ่งเอาจริงๆอะน้ำก็เก็บกินทุกวันแหละ เพราะว่าน้ำรู้สึกว่าน้ำชอบกินมันเนาะ อีกอย่างหนึ่งเขามีประโยชน์เล็ดใหม่แบบนี้นะคะ น้ำจะไม่แช่น้ำนะ แล้วก็จะเอาลงเพาะเลยนะคะ ก็คือหยอดไปกระถางละ1หลุมเลยเนาะ ไม่ใช่กระถางละ1เม็ดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเนาะ ก็สามารถเอาไปแช่น้ำรอให้เขางอกก่อนก็ได้นะคะ เม็ดเขาก็จะสมบูรณ์ประมาณนี้เนาะ ฝักหนึ่งก็ติดไม่กี่เมล็ดนะคะ นี่พูดถึงก็เยอะแล้วนะ ได้หลายต้นแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะออกมานะคะ ดูซิว่าที่เราผสมไว้อะเราจะได้สีอะไรนะคะ จะได้เป็นสีประหลาดประหลาดไหม หรือว่าจะได้เป็นสีแดงเหมือนกับต้นแม่ปกตินะคะ คือใส่ลงไปแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำเลยค่ะ เริ่มงอกแล้วค่ะ ต้นสีแดงอ่ะ จะที่เป็นฝักสีแดงอะนะคะ มันจะไม่ค่อยงอกเนาะ แต่ว่ามันงอกก็แหละงอกช้านะคะ เนี่ยน้ำก็พยายามแงะดูอยู่เนาะ มันยังโผล่ไม่พ้นดินเลยค่ะ เนาะ แต่ว่าอันที่เป็นฝักของสีเขียวอะงอกดีนะคะ เนี่ย นี่เริ่มงอกกันขึ้นมาหลายต้นแล้วล่ะเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าสีแดงนะคะ ถ้าอีกสัก 2-3 วันเขายังงอกโผล่ขึ้นมาไม่หมดเนาะ เดี๋ยวน้ำก็จะเอาเป็นแบบเม็ดซองมาลงแทนนะคะ เพราะว่าอาจจะติดไม่ดีก็ได้เนาะ หรือว่ายังไงก็คือยังตอบไม่ถูกนะคะ แต่ว่าก็เนี่ย ก็ยังเขี่ยเขี่ยดูอยู่เนาะ เผื่อว่าเขางอกช้าหรือว่ายังงอกมาไม่พ้นเนาะ เริ่มโตแล้วนะคะ ไม่ได้มาถ่ายนานเลยนะคะ นี่ไง กระเจี๊ยบที่เราผสมเกสรไว้นะคะอ๋อสีแดงออกฝักมาก็ได้สีแดงนะคะ ดูสีเนี่ยใบแต่ใบเขาจะแปลกขึ้นเนาะเนี่ยใบก็จะมีความเขียวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดูสวยเป็นใบเหมือนใบเมเปิลชบาเมเปิลเลยเนาะเนี่ยค่ะ สีแดงทั้งหมดนะคะ ก็จะได้สีแดงเนาะแล้วสีเขียวนะคะ ก็จะได้ลูกออกมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยทั้งดงนะ ต้นเขาโตมากแล้วนะคะ ดูสิไม่ต่าง ไม่มีคำว่ากลายพันธุ์ออกมาให้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือทั้งหมดเลยสีเขียว ลูกเล็กลูกน้อยก็จะได้เป็นสีเขียวหมดเลยค่ะ เนาะ ไม่ต่างกันนะคะ ดอกที่เขาผสมเองเนาะช่วงนี้เนาะ ต้นแม่ยังอยู่ไหมยังอยู่นะคะ ยังอยู่ในดงอยู่ตรงนี้แหละน้ำไม่ได้เข้ามาดูเลย อุ้ยตาย เถาฟักหักนะคะ ก็จะอยู่ในมุมรกๆอยู่ตรงนี้นะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ